สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณาพลอยศรีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนมะกรูด ซึ่งสวนมะกรูดแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 16 ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณนิกนะคะ ซึ่งคุณนิกเนี่ยคือเจ้าของสวนมะกรูดแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิก
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณนิกนะคะ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าคุณนิกเนี่ยค่ะ เริ่มปลูกมะกรูดมานานแค่ไหนแล้ว และช่วงแรก ๆ ที่คุณนิกเริ่มปลูกเนี่ยนะคะ คือมีประสบปัญหาอะไรบ้างไหมอะค่ะ
ครับพอดีเป็นที่ดินว่างครับของแม่
อ๋อ ก็คือตัวนี้เป็นที่ดินว่างเปล่าของคุณแม่
แม่
แล้วคุณนิกก็เริ่ม
ใช่ครับ แล้วแม่เขาก็เลยมาปลูกมะกรูดครับเพราะว่ามันมีที่อยู่
ก็คือมาเริ่มปลูกมะกรูด แล้วคือช่วงแรก ๆ ที่ทำเนี่ยคือมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ก็ปลูกแรกๆก็อาจจะมีถ้าฝนตกมากก็เป็นน้ำขังทำให้รากเน่าได้
ก็คือน้ำขังรากเน่าจ้า ค่ะเดี๋ยวให้น้องนิกช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าการปลูกมะกรูดนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกไปจนถึงต้น เก็บเกี่ยวเลยนะคะมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
ครับเราจะซื้อเป็นต้นกล้ามาเลยครับแล้วก็มา เราก็มาเตรียมขุดหลุมไว้ครับแล้วก็
ค่ะ
ดำปลูกเลย
อ๋อก็คือ
ช่วงแรกๆก็จะใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ใช่
แล้วมีการให้น้ำใส่ปุ๋ยสำหรับมะกรูดเนี่ยค่ะมีวิธีการให้น้ำใส่ปุ๋ยยังไงอะคะ
ก็เดือนละครั้งได้ครับเพราะว่ามะกรูดไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะขนาดนั้น
อ๋อก็คือ ให้น้ำใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณนั้น
จ้ะแล้วปัญหาโรคและแมลงของมะกรูดที่พบในแปลงปลูกของคุณนิกเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
หลักๆเลยจะเป็นแมลงกินใบครับ
มีเป็นแมลงกินใบ
ใช่
อ๋อก็คือปัญหาในแปลงนี้ก็จะมีแค่แมลงกินใบใช่ไหมคะก็คืออย่างมะกรูดเนี่ยคือเขาไม่ต้องการน้ำเยอะปัญหาของโรคนี่ก็จะเป็น
ครับ ครับผม
แมลงกินใบค่ะ แล้วสำหรับต้นทุนในการปลูกมะกรูดเนี่ยค่ะคือต่อหนึ่งไร่เนี่ยของที่คุณนิกทำเนี่ยคือต้นทุนจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ5,000 บาทขึ้นไปอะครับบวกลบไม่เกินพันนะครับ
อืม อ๋อก็ประมาณ
ใช่
4,000 ถึง 6,000ก็คือบวกลบอยู่ที่5,000อยู่1,000
ประมาณนั้น
บาทนะคะ ค่ะคุณนิกคะแล้วสำหรับรายได้ที่ปลูกมะกรูดนะคะมีรายได้ตรงไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นต้นก็จะประมาณ200 ถึง 300 บาทครับ
ค่ะ แล้วก็รายได้ของมะกรูดก็คือมีเป็นขายต้นกล้าเหรอคะแล้วก็มี
แล้ว มีกิ่งด้วยครับถ้ากิ่งเป็นกิ่งพันธุ์สวยๆครับก็จะประมาณ
กิ่ง ค่ะ
กิ่งละ15 บาทถึง20 บาท
อ๋อขายกิ่งพันธุ์ขายต้นกล้านะคะแล้วก็รายได้จากมะกรูดนี่ก็จะมีตรงเป็นผลแล้วก็ใบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้จะขายเป็นกิโลกรัม
ขายเป็นกิโลกรัมค่ะ
ราคาแล้วแต่ณช่วงเวลานั้น
อืม ก็แล้วแต่ช่วงเวลานะคะว่า ช่วงเวลาไหนราคาจะดีหรือว่าไม่ดีก็คือก็แล้วแต่ช่วงเวลาค่ะแล้วตลาดที่คุณนิกส่งอะค่ะเป็นส่งขายยังไงคะ
ครับ เราจะมีคู่ค้าเลยครับเวลาผลออกหรืออะไรเงี้ยครับขายได้แล้วเขาจะมารับเลย
อ๋อเขาก็จะมารับที่ไร่ของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะคุณนิกคะแล้วสถานการณ์โควิดตอนนี้ค่ะมีผลกระทบกับการขายมะกรูดของเราบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับแถมช่วงนี้ราคาดีขึ้นครับเพราะว่า ตอนนี้เขากำลัง นิยมเอานำ ผลมะกรูดอะครับลูกมะกรูด
ค่ะ
ไป ต้ม ร่วมกับน้ำผึ้ง คือเหมือนช่วยในการล้างคอเรื่องโควิดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็คือสถานการณ์โควิดเนี่ยคือไม่มีผลกระทบเลยกับมะกรูดของเราแต่ว่ากลับมีผลดี
ใช่ ดีขึ้นด้วย
สามารถนำไป เป็นส่วนผสมในการทำเป็นเครื่องดื่มนะคะในช่วงโควิดนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะก็สำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากลองมาปลูกมะกรูดแบบคุณนิกอะค่ะก็คือสามารถติดต่อคุณนิกได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
อ่า เป็นเบอร์โทรก็ได้ครับ
เดี๋ยวงั้นเป็นเบอร์โทรที่เราจะขึ้นให้ไว้ตรงหน้าจอนี้นะคะก็คือเดี๋ยวก็คือวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิกมากๆนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ด้านการปลูกมะกรูดให้กับเราวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
จำนวนไร่มะกรูดทั้งหมดในตำบลปากแรดมี 12 ไร่ คิดเป็น 0.2% จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมดในตำบลปากแรด ค่าใช้จ่ายของไร่มะกรูดต่อ 1 ไร่ตกอยู่ที่ปีละ 48,000 บาท คิดเป็น 25% จากรายได้ทั้งหมด รายได้รวมของไร่มะกรูดทั้งหมดในตำบลปากแรดต่อปีคือ 1,728,000 บาท คิดเป็น 0.1% จากรายได้รวมของครัวเรือนในตำบลปากแรด ในส่วนนี้จะเป็นวิธีการปรับปรุงหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของการทำไร่มะกรูด วิธีการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ของการทำไร่มะกรูด